วันนี้เราจะพามาดูแคคตัสม้าลายนะคะ นี่ zebra cactus นะคะ เป็น succulent ที่อยู่ในตระกูลของ haworthia นะคะ นี่ ต้นนี้นะคะ ปีนี้เป็นปีที่สองที่ได้เห็นดอกเหมือนเดิม นี่ ฤดูนี้กำลังเป็นฤดูที่ succulent ออกดอกนะคะ เนี่ยลักษณะดอกของเขา ลักษณะดอกนะคะ เหมือนกับ Aloe vera เมื่อวันก่อนที่ให้ดูนะคะ ต้น Aloe vera เห็นไหมเนี่ยเขาจะเป็นก้านดอกขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็จะมีดอกอยู่ตรงปลาย เนี่ยเนี่ยนะคะ หนึ่งปีก็จะออกดอกประมาณหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ก้านดอกเขาก็จะออกมาตั้งแต่ออกออกออกมาตรงตรงกึ่งกลางเหมือน Aloe vera เลยค่ะ เป็นพืชในตระกูลเดียวกันนะคะ อยู่ใน family เดียวกันนะคะ นี่เหมือนต้น gasteria เมื่อคราวที่แล้ว เดี๋ยวให้ไปดูนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู gasteria ด้วยนะคะ gasteria นะคะ ดอกของเขาเมื่อคราวที่แล้วที่ให้ดูเห็นไหมคะ ตอนนี้ดอกเริ่ม เริ่มบาน คือเขาจะเป็นกระเปาะแบบนี้ค่ะ ทุกคน คราวที่แล้วมันยังไม่เป็นกับมันมันยังไม่เริ่มเป็นแบบนี้เนาะ แต่คราวนี้ตอนนี้เห็นไหมคะ เป็นแบบนี้แล้วอ่ะ นี่ gasteria นะคะ ที่เป็นตระกูลเดียวกับ Aloe vera นะคะ เป็น family เดียวกันนะคะ นี่ ดอกเป็นแบบนี้ เก๋ไก๋นะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ Aloe vera เห็นไหม เขาก็จะเป็นกิ่ง เป็นก้านดอกขึ้นไปแบบนี้ ลักษณะเหมือนกันเลย เนี่ย นะคะ สรุปก็คือทั้ง Aloe vera ทั้ง gasteria แล้วก็รวมไปถึงแคคตัสม้าลายนะคะ เนี่ย เป็น succulent ที่อยู่ใน family เดียวกันนะคะ ดูจากลักษณะดอกเขาจะออกมาลักษณะเหมือนกันเลย นี่นะคะ อันนี้ก็คือแคคตัสม้าลาย อันนี้ก็เป็นแคคตัสม้าลายที่เป็นลายขวางนะคะ เป็นลายเส้นตรงแบบนี้ แล้วส่วนอีกต้นหนึ่งก็จะเป็นลายจุดแบบนี้ เป็นเหมือนหิมะนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะ ก็โดยการแยกหน่อเนี่ย อย่างอย่างต้นนี้นะคะ เนี่ยต้นนี้เขาก็มีหน่อเราก็สามารถแยกได้ แล้วก็เป็นแคคตัสที่เป็น indoor นะคะ ไม่ใช่แคคตัสเขาเป็น succulent ค่ะ เป็น indoor succulent นะคะ สามารถปลูกในบ้านได้ แล้วก็เหมาะที่จะเป็น office plant นะคะ ก็ปลูกไว้ในโต๊ะทำงานในห้องรับแขกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อย แล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ succulent ที่น่าสนใจที่หาที่ดูแลง่ายแล้วก็เหมาะที่จะมีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ